การมาไหว้พระแม่ การมาขอพร สิ่งหนึ่งที่เรามีศรัทธา เรามีความเชื่อไงว่าท่านจะประทานสิ่งดีๆให้กับเรา เมื่อเรามีความเชื่อ มีความศรัทธา และมีความรักต่อพระองค์นะ ด้วยจิตศรัทธาที่เราน้อมบูชา ในสิ่งที่เราขอพรจะสำเร็จได้ ทันที ถ้าเราไม่มีบุญ เรียกว่าไม่มีกรรมปิดกั้น ถ้าบุญเราเปิดเราก็ได้ทันทีเข้าใจไหมลูก แต่ถ้าเกิด จังหวะชีวิตว่าเรามีเจ้ากรรมนายเวรมาขวางเราก็อาจจะแบบว่าได้ไม่มาก หรือว่าอาจจะได้ช้า พอเข้าใจนะ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ การที่มาพบพระแม่ แล้วก็ได้มากราบขอพร แล้วก็มาเจอกายสังขารอาจารย์แม่ ทำให้เราได้เห็นว่าสิ่งที่เราต้องปฏิบัติ เพิ่มเติมนะ และดวงเราชีวิตเราจะมีความสุข แล้วก็ไม่มีความล่มสลาย เรียกว่าชีวิตยั่งยืนอะนะก็คือการทำสมาธินิดนึงนะ หลับตาทำสมาธินิดนึงในการที่เราปรับจิตเรา แล้วทำให้เรามีพลัง ขอพรอะไรก็จะมีพลังเข้าใจไหมลูกในการที่เรามาขอพรนะถ้าเกิดจิตเราแบบว่า ไม่นิ่งอ่ะถ้าเราไม่ค่อยได้นั่งสมาธิใช่ป่ะจิตเรามันจะวิ่ง มันเหมือน อย่างเงี้ย
ลุกลิกลุกลิก
ลุกลิกลิกใช่ไหม
เฉยเฉยนั่งเฉยนั่งเฉย
ใช่ไหมลูก จริงไหม แต่ถ้าเกิดเราจิตสงบจิตนิ่ง พลังตรงเนี้ยจะส่งถึง ท่านแล้วก็ ท่านก็จะส่งอะไรส่งสิ่งดีๆย้อนกลับคืนให้ double เลยเข้าใจไหมลูก
ใจไหมครับ
โอ้ น่ารักจังเลยลูกเนาะ เข้าใจไหมครับวันนี้เข้าใจเนาะ
ใจครับผู้ใหญ่ถาม
นั่งเถอะนั่งสมาธิ
ผู้ใหญ่ถามต้องบอกเข้าใจครับไม่ใช่
เข้าใจครับ
ที่
พยักหน้าเข้าใจครับ
โรงเรียนสอนไหมนั่งสมาธิสอนไหมนั่งยังไงนั่งยังไงสมาธิ
สอนไหม
ฮึบหลับตาฮึบ อย่างนี้ไหม
เออ
อย่างนี้ไหม
นั่งได้ไหมนั่งได้ไหม
นั่งได้ไหมเอาลองนั่ง
นั่งต่อหน้าพระแม่ได้ไหมเอามานั่งตรงนี้เลย
ลองนั่งลองนั่งเลยลองนั่งเลย
เดี๋ยวต้องนั่งนั่งไหมนั่งแป๊บหนึ่งไหม นั่งแป๊บหนึ่งไหมจะได้พลัง นั่งสมาธิเนี่ยเป็นการฝึกจิตเราให้มีพลังนะและในขณะที่เรานั่งสมาธิ ให้ตั้งจิต อาราธนาศีลห้าในใจนะ ศีลห้าข้อนะ ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ผิดกาเม ไม่พูดจาโกหกเพ้อเจ้อไม่หลอกลวงใคร นะ ในสิ่งที่เราถวายศีลห้า และมีจิตศรัทธาในการทำความดี ทานคือการให้ นะวันนี้เราได้ให้อะไรหรือยังวันนี้เราให้ความสุขกับคนอื่นก็เป็นทานนะให้รอยยิ้มก็เป็นทาน ทำบุญ ค่าน้ำค่าไฟก็เป็นทาน ถวายพวงมาลัยหรือว่าถวายผลไม้ก็เป็นทานในจิตเรานะลูกนะ และการภาวนาคือการทำสมาธิ วันนี้ตั้งจิตภาวนาทำสมาธิตั้งมั่น ได้บุญกุศล3ประการนะ บุญนี้จะช่วยเปิดทางให้เรามีความสุขความสำเร็จมีความเจริญได้นะลูกนะ ในการทำสมาธิมันเป็นการปิด จิตอกุศล ปิดสิ่งที่มายั่วยุทำให้เราแบบว่ามีความสับสนในจิตใจ เราจะเป็นคนที่มีจิตที่มีความสงบ มีความร่มเย็นเป็นสุข และมีพลัง ในกาย และจิตใจเราจะเบาโล่ง นึกสิ่งใดขอพรอะไรก็จะได้สำเร็จผล พลังบุญตรงนี้เดี๋ยวเราจะได้แผ่บุญให้กับเจ้ากรรมนายเวร อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวร เจ้ากรรมนายเวรที่มาปิดกั้น จะได้รับบุญกุศลแล้ว ก็จะได้เปิดออก เพื่อที่จะเปิดทางให้กับเราได้มีโชคลาภ มีเงินมีทอง มีความสุขความสำเร็จ มีความเจริญรุ่งเรือง ในทางโลกและทางธรรม นะลูกนะ หายใจเข้าลึกๆให้เต็มปอด หายใจออกยาวๆผ่อนคลาย หายใจเข้าลึกๆให้เต็มปอด หายใจออกยาวๆผ่อนคลาย สต็อปเลย กระเป๋าสมาธิเป็นการช่วยทำให้เรามีจิตใจที่โปร่งเบาสบายนะ และอะไรที่เป็นความทุกข์มันก็จะมาลายสิ้นนะ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนที่นั่งสมาธิ มีภาวะกรรมดีที่เสริมส่งให้มีจิต ที่ตั้งมั่นในกรรมดีเนี้ย เสริมส่งให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้น มีสุขภาพแข็งแรง มีโชค มีลาภ มีเงินมีทองนะ โชคลาภในที่นี้มีหลายด้าน โชคลาภเรื่อง มีถูกลอตเตอรี่อะไรเงี้ย แล้วก็โชคลาภเรื่องสุขภาพ โชคลาภเรื่องความรัก โชคลาภเรื่องการงาน การเงินนะ ขอให้มีโชคทุกด้านนะลูกนะ ในสิ่งที่เราตั้งมั่นตั้งใจในการปฏิบัติ สวดบูชาในการทำสมาธิบูชาในบารมีพระพุทธองค์ ในศาสนาตนเอง ในการรับศีลห้าตรงนี้ก็ทำให้เรามีภาวะที่ดีขึ้นนะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆผ่อนคลาย พนมมือนะ พนมมือ ชื่อนามสกุล ในวันนี้ได้ตั้งใจ ปฏิบัติบูชากรรมดี มีทานศีลภาวนา ปฏิบัติบูชา ขอบุญกุศลนี้ หนุนนำชีวิตลูกและครอบครัว ให้มีความสุขความเจริญ อุปสรรคใดๆ ขอให้มลายสิ้น บุญกุศลนี้ขอแผ่ถึง ครอบครัวนะ พ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สามีภรรยาลูก หรือว่าเจ้านาย บริวารลูกน้องที่มีชีวิตอยู่ก็แผ่ถึงได้นะลูกนะ ให้กับคนที่มีชีวิต ให้กับเทวดาที่คุ้มครองเขา ให้กับ เทพเทวดาที่ปกปักรักษาเขานะ แล้วก็ขออุทิศบุญนี้ที่ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติทานศีลภาวนา ขออุทิศให้ เจ้ากรรมนายเวรนะ ที่ปิดกั้นทำให้ข้าพเจ้า มีอุปสรรค มีความทุกข์ใดๆ ขอบุญนี้ส่งถึงเจ้ากรรมนายเวร และขอให้เจ้ากรรมนายเวรเปิดทาง ให้ข้าพเจ้าได้มีความสุข มีความเจริญ มีความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจไว้ นับจากนี้ไปด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆผ่อนคลาย แล้วก็ค่อยลืมตานะ ตั้งจิตขอพรหนึ่งข้อนะ สาธุให้ร่ำรวย เก่งมากเลยลูก โอ้เก่งมากเลยลืมตาลูก ลูกหมูลืมตา โอ้ ตบมือให้ตัวเองก่อนแล้ว โอ้เก่งมากเลย มากอดกันนะ ความเชื่อมั่น ความเชื่อมั่น ครั้งที่สาม ความศรัทธาโอมสามครั้งอย่างนี้ โอมอย่างนี้ลูก โอม
โอ
โอม
โอ
พูดด้วย
โอ
โอม
โอ โอ
<laughs> เพียง
โอเค
เพียงสำเร็จสำเร็จเนาะ
คร
ไปั
บ
ไป <laughs> เก่งมากเลยน้องนี่ก็เก่งด้วย เก่งจังเลยอ่ะหันหน้าถ่ายรูปกัน
เป็นไม่ถูก
สาธุ